ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
เชิญครับเชิญฮะ เชิญครับขออนุญาตนะครับ
อ๋อครับได้ครับ ประสานกันอีกที
ครับครับได้ ทางผมพร้อมมากเลยโอเคขอบคุณมากครับ
ผมเตรียมแล้วไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอนักข่าวเรียบร้อยก่อนผมจะได้เชิญ
ได้ครับ
อ๋อนี่คือนักข่าวนี่คือ เสร็จ ผมเข้าใจเพราะเมื่อไม่กี่วันก็ไปที่ท้องหล่อของพี่เบิร์ดเหมือนกันแจ้งความประสงค์จะดำเนินคดี แค่นี้เอง โดยมีทนายความมาเพื่อเข้ามาช่วยเหลือกัน นะครับส่วนรายละเอียดข้อเท็จจริง ที่เกิดในเหตุการณ์นั้น เดี๋ยวผมว่ารอดูคุณรัศมีแขให้พูดทั้งหมดในวันที่ 9 ทีเดียวดีกว่า
วันที่9เลย
ใช่ครับนะครับอย่างนี้นะครับประมาณนี้
โอเค วันนี้ก็คือประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีเลย
ครับประมาณนี้ครับ
โอเค
ไปที่ครับ
ยังเดี๋ยววันที่9เดี๋ยวทีเดียว
วันที่ 9ทีเดียว
ครับผม
ต้องขออนุญาตนักข่าวด้วยนะครับ
เอ่อ
ได้ครับ
ไม่เป็นไร
ละเอียดเนี่ยผมทาง วันนี้ มาแจ้งความร้องทุกข์ครับเพื่อที่จะดำเนินคดี
กับคู่
ไม่ใช่แค่เพียงบันทึกประจำวันนะครับประมาณนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวข้อเท็จจริงอย่างไรต่อไปก็
ตัวคู่กรณีก็ยังไม่สามารถระบุได้ตอนนี้
เดี๋ยวรอดูอีกที ครับเดี๋ยวรอข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ